ระยะตั้งครรภ์ช่วงที่ 3 28 ถึง 39 วีคร่างกายของคุณแม่เปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง ทารกมีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง เราจะมาเล่าในคลิปนี้กันค่ะ เก็บเรื่องมาเล่าวันนี้นะคะ ก็ยังคงอยู่ในหัวข้อการตั้งครรภ์อยู่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึง ระยะตั้งครรภ์ช่วงที่ 3 นะคะ ระยะสุดท้ายเนาะระหว่าง 28 ถึง 39 วีคนะคะ ก็ช่วงระหว่าง 28 ถึง 31 วีคนะคะ ก็ในช่วงนี้นะคะ ทารกก็จะมีขนาดเท่ากับ ฟักทอง 1 ผลนะคะ ก็ประมาณ 1,600 กรัมนะคะ ช่วงนี้ ทารกนะคะ การเปลี่ยนแปลงของทารกนะคะ ก็จะเป็น ทารกเนี่ยก็จะเคลื่อนไหวมากขึ้นนะคะ มีกระพริบตาได้ แล้วก็มีการพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมากขึ้นนะคะ แล้วก็ทารกเนี่ยจะตอบสนองต่อเสียงภายนอก ได้มากขึ้นนะคะสำหรับร่างกายคุณแม่นะคะในช่วงนี้นะคะ เนื่องจากมดลูกเนี่ยขยายเพิ่มมากขึ้น ก็ทำให้มดลูกเนี่ยไปกดทับกระเพาะแล้วก็ ปอดนะคะทำให้ คุณแม่เนี่ย ทานอาหารไม่ค่อยได้นะคะ ไม่ค่อยอยากทานอาหารนะคะ หายใจไม่ค่อยสะดวกนะคะ อึดอัดนะคะ ก็มีปวดเอวนะคะ เป็นริดสีดวง มีเส้นเลือดขอดนะคะ หัวใจเต้นเร็วหายใจไม่ทันนะคะ แล้วก็มีอาการจุกเสียดแน่นท้องนะคะวิธีรับมือนะคะ วิธีรับมือกับ อาการเหล่านี้นะคะ ก็คือให้คุณแม่เนี่ย แบ่งทานทีละน้อยๆหลายๆมื้อนะคะ อย่างเช่นตอนที่เปียวตอนที่ท้องอยู่นะคะ เปียวก็ทานไม่ค่อยได้นะคะ แล้วยิ่ง อายุครรภ์มากขึ้นเนี่ย ก็รู้สึกไม่ค่อยอยากอาหารนะคะ เพราะว่ามันแน่นไปหมดนะคะ เปียวก็ใช้วิธีนี้ค่ะ ก็คือค่อยๆทาน ทีละนิดทีละนิดนะคะ แบ่งหลายๆมื้อนะคะ 1 วันก็ประมาณ 5 หรือ 6 มื้อนะคะ ก็ทานมื้อละน้อยๆนะคะ เท่าที่เราทานได้นะคะ ค่ะ ช่วง 32 ถึง 35 วีคนะคะ ทารกนะคะก็จะมีขนาดประมาณ สับปะรด 1 ผลนะคะ ก็หนักประมาณ 2,400 กรัมนะคะ ทารกนะคะ อวัยวะภายในของทารกนะคะ ก็ เริ่มที่จะ สมบูรณ์ คือค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ แต่ยังไม่เต็มที่นะคะ ก็ทารกก็จะดื่มน้ำคร่ำแล้วก็ปัสสาวะนะคะ เป็นอาหารเนาะ แล้วก็ช่วงสุดท้ายนะคะ 36 ถึง 39 วีค ตอนนี้นะคะทารกก็ตัวใหญ่ขึ้นมาแล้วนะคะก็เท่ากับ แตงโม1ผลนะคะหรือหนักประมาณ 3,000 กรัมนะคะฟังก์ชันของร่างกายทารกนะคะก็เริ่มเตรียมตัวทำงานแล้วนะคะ มดลูกนะคะก็จะหดรัดตัวบ่อยมากขึ้นนะคะคุณแม่ก็จะปวดท้อง บ่อยมากขึ้นนะคะกระดูกบั้นเอวนะคะก็จะขยายนะคะ เพื่อ เตรียมตัวร่างกายของคุณแม่ก็จะเตรียมตัวคลอดน้องแล้วนะคะก็เลยทำให้กระดูกบั้นเอวนะคะมันขยายขึ้นนะคะ ของเปียวเนี่ยเปียวจำได้เลยว่าตอนไตรมาสสุดท้ายที่เปียวท้องเนี่ยเปียวรู้สึกแบบ อึดอัดท้องมากนะคะ อึดอัดท้องมากแล้วว่าเวลาเดินเหินเนี่ยก็ ไม่ค่อยสะดวกแล้วนะคะแต่ก็ยังทำงานจนถึง37 วีคนะคะก็ตอนนั้นรู้สึกว่าจะ สิ้นเดือนพฤษภาทำงานถึงสิ้นเดือนพฤษภาซึ่งตอนนั้นเนี่ย รู้สึกว่าจะ37 วีคพอดีนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ เดือนมิถุนาเนี่ยก็ ลาคลอดแล้วนะคะ ซึ่งกำหนดคลอดของเปียวเนี่ยก็คือ18มิถุนายนนะคะ แต่ว่าลูกคลอดเนี่ย16มิถุนายนนะคะ
ค่ะ อีกนิดเดียวนะคะ ก็จะได้เจอกับลูกน้อยแล้วนะคะ สู้ๆนะคะทุกคน <laughs> ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ